มาดูเทคนิคการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ เมื่อเป็นเศษส่วนปกติ คือเศษน้อยกว่าส่วน ถ้าเกิดว่า เศษน้อยกว่าส่วนอยู่เท่ากัน เช่นจำนวนนี้7น้อยกว่า8อยู่1ใช่ป่ะ กับเศษส่วนจำนวนนี้11น้อยกว่า12อยู่1เนี่ยเศษน้อยกว่าส่วนอยู่เท่ากัน นะครับ จะน้อยกว่ากันเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้เท่ากัน เช่นเศษน้อยกว่าส่วนอยู่3นะครับ ยกตัวอย่างเช่น7ส่วน10 11ส่วน14อย่างเงี้ยเศษก็จะน้อยกว่าส่วนอยู่3โอเคเข้าใจนะลูก หลักในการเปรียบเทียบถ้าเป็นเศษส่วนปกติชุดเลขน้อยค่าจะน้อยชุดเลขมากค่าจะมากครับ เนี่ย อันเนี้ยคือชุดเลขน้อย ชุดเลขน้อยค่าน้อย อันนี้เป็นชุดเลขมากค่าก็จะมาก ลองมาดูให้เห็นภาพจริงๆเลย7ส่วน8เด็กๆจะเห็นว่า ภาพกรอบใหญ่เนี้ย เท่ากันเลย เท่ากันเลยนะพื้นที่เท่ากันเลยป่ะ ภาพนี้ถูกแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เราจะเอา7ส่วนจาก8ส่วน เราจะเอา7ส่วนจาก8ส่วน นี่มันกินพื้นที่ไปขนาดนี้ ขณะที่ อันนี้ กรอบใหญ่ กรอบใหญ่ ก็เท่ากันถึงอันนี้เลยนะ กรอบใหญ่ก็คือ1ครับ อันนี้1ถูกแบ่งเป็น8ส่วน แต่อันนี้1ถูกแบ่งเป็น12ส่วน1ช่องก็หมายถึง1ส่วน12เห็นไหมครับอันนี้จะเอา11ส่วน12ก็ต้อง11ช่อง นี่4ช่องแล้ว อันนี้8ช่องแล้ว9 10 11เห็นได้ชัดเลยไหมครับว่าพื้นที่สีชมพูมันเยอะกว่าพื้นที่สีเหลืองนะมองออกไหม เห็นชัดไหม ครับเนี่ย ชุดเลขน้อยค่าน้อยชุดเลขมากค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยลูกจะได้ว่า7ส่วน8ซึ่งเป็นชุดเลขน้อยจะมีค่าน้อยกว่า11ส่วน12ซึ่งเป็นชุดเลขมาก เมื่อเป็นเศษส่วนปกตินะครับเศษน้อยกว่าส่วนอยู่เท่ากันเนี่ยนะครับเราใช้วิธีนี้ดูได้เลย นะ มาดูข้อต่อไปครับ ดูสังเกตครับ อันนี้เศษน้อยกว่าส่วนอยู่เท่าไหร่ลูก2อันเนี้ย2อันเนี้ย อันนี้2เขาให้เรียงลำดับจากตัวที่มีค่าน้อยไปหาตัวที่มีค่ามาก ชุดเลขน้อยค่าน้อยอันไหนเป็นชุดเลขน้อย5 ส่วน 7ตัวถัดไปลูก
9 ส่วน 10
9 ส่วน 11ตัวถัดไปลูก
13 ส่วน 15
ชุดเลขมากสุดคือ
23
23 ส่วน 25ลูกก็จะใส่เครื่องหมายได้แบบนี้ โอเคเข้าใจไหมลูก อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเสียเวลาทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วย นะครับถ้าเราไปเจอลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนปกตินะครับ เศษน้อยกว่าส่วนอยู่เท่ากันก็คือเศษส่วนปกติหลักการเรียงคือชุดเลขน้อยค่าน้อยชุดเลขมากค่ามาก ทีนี้ เมื่อมันเป็น เศษเกิน เศษมากกว่าส่วนอยู่เท่าเท่ากัน เศษมากกว่าส่วนอยู่เท่าเท่ากัน วิธีการดูตรงข้ามกันเลยครับ แทนที่ชุดเลขน้อยค่าจะน้อยไม่ใช่แหละ ชุดเลขน้อยค่ากับมาก เลขมากค่ากับน้อยครับ ดูไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นลูกลองบอกก่อนระหว่างสองอันนี้ เศษมากกว่าส่วนอยู่3ใช่ไหมตัวนี้ เศษมากกว่าส่วนอยู่3ป่ะ7มากกว่า4อยู่3ใช่ไหมอันนี้11ก็มากกว่า8อยู่3ใช่ไหมเศษมากกว่าส่วนอยู่3ก็เข้าลักษณะว่าเป็นเศษเกินใช่ไหมครับเศษมากกว่าส่วนก็เท่ากัน อย่างนี้ ชุดเลขน้อยค่ามาก ชุดเลขมากค่าน้อย งงไหมลูก อ่ะ ขอสรุปก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวมาดูในรูปกันนะ ชุดเลขมากค่าน้อย ชุดเลขน้อยค่ามาก อ่ะลองมาดูกันเลยครับ7/4เนี่ย7/4มันก็คือ1เศษ3/4ใช่ไหมครับ ก็คือต้องมีจำนวนเต็มหนึ่ง ก็คือหนึ่งก้อนเต็มๆเลยครับหนึ่งก้อนเต็มๆตรงนี้ครับ หนึ่งก้อนเต็มๆตรงนี้นะ หนึ่งก้อนเต็มๆตรงนี้นะ แล้วอีก3/4ครับหนึ่งก้อน ถูกแบ่งเป็นสี่ส่วนเอามาสามส่วน เอามาสามส่วนจากสี่ส่วน นี่อันเนี้ย1เศษ3/4ขณะที่11/8 11/8มันคือหนึ่งกับอีก3/8หนึ่งตรงนี้ก็คือจำนวนเต็มหนึ่งก็คือเต็มหนึ่งก้อน เต็มหนึ่งก้อน แล้วอันนี้ที่เต็มหนึ่งก้อนก็ถูกแบ่งเป็นแปดส่วน เห็นไหมครับเอามาสามส่วน นะครับ ดูออกไหมลูก เนี่ย ถ้าเราดูแค่ตรงนี้นะเขาเท่ากันใช่ป่ะ ตรงจำนวนเต็มหนึ่งก้อนเขาเท่ากันใช่ไหม แต่เขาไปมากกว่ากันตรงนี้ใช่ไหมลูก เนี่ย3/4กับ3/8 3/4มากกว่า3/8ยังเห็นได้ชัด ออกยัง มากกว่ากันอีกตั้งเท่านี้เลยเนี่ย อันนี้มีข้างล่างด้วย อันนี้ไม่มี นี่พอเข้าใจไหมลูก อ่ะ ลองมาเรียนอันนี้ดูนะครับ ลูกเช็คดูทุกจำนวนเนี่ย เศษมากกว่าส่วนเท่านั้นเลย เศษมากกว่าส่วนเท่านั้นเลย เห็นนะ ดูซิว่าเศษมากกว่าส่วนอยู่แค่ไหนลูก
สามครับ
เออมากกว่ากันอยู่สามนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเศษมากกว่าส่วนแปลว่าเป็นเศษเกินใช่ไหม ดังนั้นหลักในการเรียงชุดเลขน้อยค่าจะ มาก ชุดเลขมากค่าจะ น้อย อ่ะเขาต้องการให้เราเรียงจากค่าน้อยไปหาค่ามาก เรียงจากค่าน้อยเริ่มก่อน
23.20
เอองั้นถ้าจากค่าน้อยก็ต้องเป็นชุดเลขมากใช่ป่ะ
23
อ่ะอันไหนเป็นชุดเลขมากสุด
เศษ23ส่วน20
เออ23ส่วน20ไล่มา
17 17ส่วน19ส่วน16
19ส่วน16
17ส่วน14
17ส่วน14
8ส่วน5
8ส่วน5
5ส่วน2
5ส่วน2เออ
แตกต่างไหน
อ่ะเห็นแล้ว